สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า อันนี้ก็เห็นดอกคูณหลายๆช่วงอันเดือนเมษา ก็เลยถ่ายไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ปีนี้บ่ได้อันเอาไปใส่น้ำสงกรานต์เพราะว่าปีนี้บ่ได้สงกรานต์ ทีนี้ก็มาถ่ายเอา บรรยากาศเดือนเมษาไว้ก่อนนะคะ สวยๆค่ะดอก ดอกคูณสวยๆ บรรยากาศ เดือนเมษา ปีหกสามค่ะ ดอกคูณค่ะ ดอกคูณเหลืองอลาม เมษาปีนี้ ไม่ได้สงกรานต์ดอกคูณเหลืองอลามให้ชม ต้นนี้ก็ เหลืองอลาม ต้นนี้ก็เหลืองอลามต้นนี้ก็ ต้นนี้เหลืองเป็นช่อๆต้น เหลืองเป็นช่อๆ ถ่ายบรรยากาศ ปีละครั้ง ปีละครั้งได้ดอกคูณ ถ่ายไว้ อันนี้คือปีหกสามค่ะเมษาหกสาม นี่ต้นคูณมันอยู่ในต้นบ่ได้ไปอยู่ในถังอันทางสงกรานต์ อยู่ในต้น กำลังอันกำลังล้วงกำลังปิว กำลัง ร่วงปิว ปิวไปกับลม กำลังปิวไปกับลม อันนี้บานบานหลายละ บานจะร่วงละ แต่ต้นนี้กำลังเป็นช่ออยู่ช่อ กำลังบานเป็นช่ออยู่ต้น ต้นที่สามเนี่ยต้น ต้นที่สาม กำลังบานเป็นช่อ ส่วนต้นนี้ต้นที่สอง มันก็บานเป็นช่อคือกัน ลมพัดเย็นเย็น ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่น อยู่ใต้ต้นคูน ผู้เด ปลิวลงพื้นจนอัน เป็นเหลืองอลามแล้วผู้เด ปลิวลงพื้นเหลืองอลามแล้ว ปลิวกระจาย เหลืองอลาม ข้างบนกับข้างล่างอะเหลืองซ้ำกันละ เพราะว่ามองนี้หลายนะ เต็มเลย ให้ชม บรรยากาศ ดอกคูณ ขาดแต่เสียงแคนนะคะ ดอกคูณเสียงแคน ให้เห็นแต่อันแต่ดอก ให้เห็นแต่ภาพไว้ ปีหกสาม เมษาหกสาม แล้วปีต่อไปก็มาเบิ่งใหม่นะคะ ปีนี้ก็ ให้ชมบรรยากาศ พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบคุณหลายๆเด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า